สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้แม่ครัวมีสูตรทำไข่เจียวเบคอน ซึ่งเป็นเมนูทำง่ายและอร่อยมาฝากทุกๆคนค่ะ ก่อนอื่นให้ตอกไข่ไก่2ฟองใส่ถ้วยค่ะ ปรุงรสไข่ด้วยใส่ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อยค่ะ ใส่พริกไทยป่นนิดหน่อยค่ะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยค่ะ ใส่ซอสน้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ ใส่เบคอน 30 กรัมค่ะ ใส่ต้นหอม 30 กรัมค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใช้ส้อมตีส่วนผสมให้เข้ากันดีจนไข่ขึ้นฟูค่ะ พอเราตีไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ยกกระทะขึ้นตั้งไฟปานกลางค่ะ และใส่น้ำมันสำหรับทำอาหารลงไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วเราก็รอให้กระทะและน้ำมันร้อนค่ะ พอกระทะและน้ำมันร้อนแล้วให้เทส่วนผสมไข่ลงไปในกระทะ และทอดไข่ให้สุกเหลืองทั้งสองด้าน จนกระทั่งเบคอนสุกค่ะ ตอนนี้ไข่เจียวเบคอนทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แม่ครัวฝากทุกๆคนกดซับสไครบ์ช่องฉันหิวด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ครัวเนาะ และแม่ครัวจะทำเมนูอาหารอร่อยๆมาฝากทุกๆคนอีกค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ